อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก็แล้วกัน ดูตัวในทเวทาวิตกสูตร ตรงนี้กล่าวโดยสรุปอย่างนี้นะว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าตอนนั้นพระเจ้าประทับอยู่เชตวัน ก็บอกว่าสมัยหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ ตอนนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่ ดำริว่าเอ๊ะถ้ากระไรเราควรจัดวิตกออกมาเป็นสองกลุ่ม ท่านคิดก่อน หนึ่งพวกกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเป็นกลุ่มที่หนึ่ง สองก็คือเนคขมวิตกอพยาบาทวิตกอหิงสาวิตกเป็นกลุ่มที่สอง ทีนี้ ไอ้กามวิตกคืออะไร ความตรึกตรองความคิดในเรื่องกาม คิดถึงรูปที่สวยๆเสียงที่เพราะๆกลิ่นหอมๆรสอร่อยสัมผัสนิ่มๆคิดถึงบ้านถึงรถถึงทรัพย์ถึงบุตรถึงภรรยาถึงสามีคิดถึงการงานทั้งหลายเหล่านี้ตนเองแล้วเนี่ย คิดแล้วมัน ติดใจชอบใจเพลินใจ ตรึกในเรื่องเหล่านี้ การตรึกว่าเออเราอยากมีบ้านสวยๆเสียงเพราะๆอะไรก็แล้วแต่เถอะ งามๆอยากมีการตรึกการตรองในลักษณะอย่างนี้นี่เป็นพวกกามวิตกนะ ทีนี้ไอ้ความตรึกเหล่านี้มันมาจากอะไร บางทีมันมาจากการเรียนรู้มาจากสัญญาใช่ไหมที่เราจำได้ปปัญจสัญญาเนี่ยสัญญาที่เป็นไปกับตัณหามานะทิฏฐิ พอสัญญาที่มันเป็นปปัญจสัญญาสัญญาที่เป็นไปกับตัณหามานะทิฏฐิปุ๊บ ไอ้สัญญาเหล่านี้มันก็เลยเป็นกลายเป็นกิเลสสัญญา เอาเลยทีนี้ทีนี้มันก็เป็น กามสัญญาได้ด้วย จำในเรื่องรูปที่สวยๆจำในเสียงที่เพราะๆจำในกลิ่นที่หอมๆจำในรสอร่อยๆจำในสัมผัสนิ่มๆเราไปเรียนรู้ขึ้นมาว่าเราอยากจะเป็น นัก กิจกรรมใดๆต่างๆเหล่านี้ อยากจะมีบ้านอยากมีอะไรมันจำมาหมดแล้วอ่านเรื่องราวต่างๆนี่จำตรงนั้นแหละ พอมันได้จากความจำตรงนี้เป็นกามสัญญามาไอ้สัญญาอยู่ในใจเรียบร้อยแล้ว วันดีคืนดีวิตกก็ดึงมานะ ดึงข้อมูลมาแล้ว ทั้งมิจฉาวิตกดึงมาแล้วดึงพวกกามสัญญาที่เราเคยจำไว้ก็มาจินตนาการต่อมาตรึกต่อใคร่ครวญต่อเอาแล้วตรึกโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเนี้ย ไอ้บ้านน้อยในป่าใหญ่เกิดทันทีเลย <laughs> ขึ้นมาจากสัญญาสัญญานี่มันจำมาก่อน จำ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 เป็นกามสัญญาตอนเข้าก็ จินตนาการมันเป็นกามวิตก ทีนี้ มันนอกจากกามวิตกแล้วเนี่ยใช่ไหม นะเข้านะเข้ามันก็จะมีเรื่องทั้งพยาบาทสัญญาก็มี ไอ้ที่ไม่ชอบใจเราจะไม่เอาแบบนี้แบบนี้ แล้วก็มาปรุงแต่งต่ออีกเป็นพยาบาทวิตกอีกก็ได้ เช่นเราจำใครที่เคยกระทำต่อเราไม่ดีอะไรต่างๆก็แล้วแต่เพราะมันคิดเรื่องอัตตาตัวตนตลอดคนนี้เคยประทุษร้ายเราคนนี้เคยทำเรามาก็เป็นพยาบาทวิตกเราคิดอยากให้เขาพ้นไปอยากให้เขาวิบัติไปอยากไม่อยากให้เขามาเกี่ยวข้องกับเรานี่เป็นพยาบาทใช่ไหม บางทีก็เป็นวิหิงสาสัญญาเนี่ยเราจำ ถ้าคนแบบเนี้ยถ้าเจอเมื่อไหร่แล้วเราจะ ไม่ชอบใจแล้ว แต่เข้าในเข้าคิดทำลายเขาคิดให้เขาพ้นไปก็เป็นวิหิงสาวิตกเป็นต้นเหล่านี้เห็นไหมว่ากามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกมันจะเอื้อกันได้หมดเลย พอมองแบบคร่าวๆได้ใช่ไหมนี่คืออกุศลวิตก แต่ถ้าเนกขมวิตกเนี่ยมันคิดให้คิดสละคิดแบ่งปัน เอ่อปรารถนาอยากจะให้สิ่งสวยๆงามๆ ให้ความให้สิ่งที่ดีๆทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นอยากสละอยากแบ่งปันนี่เขาเรียกกลุ่มเนกขมมะ มีสิ่งของมีเสื้อผ้ามีบ้านมีรถมีทรัพย์มีอะไรต่างๆอยากแบ่งปัน <laughs> อยากให้คนอื่นได้มีดีมีความสุขทำยังไงให้เกิดความรู้ให้เขาได้ความรู้ให้เขาได้บ้านที่ดีๆได้รถที่ดีๆได้สิ่งแวดล้อมที่ดีๆได้บรรยากาศที่ดีมันให้มันไม่หวง <laughs> อันนี้มันเรียกเนกขมมะวิตก ถ้าอพยาบาทวิตกก็คือคิดในเรื่องของการไม่เบียดเบียนคิดเมตตาก็นี่ ใช่ไหมอพยาบาทก็คือเมตตา มีเมตตาอยู่ในใจอวิหิงสาคือคิดกรุณา คิดส่งเสริมให้เขาประสบความสุขเป็นต้นเหล่านี้ อันนี้กลุ่มกุศลวิตกพระโพธิสัตว์ท่านแบ่งวิตกเป็นสองกลุ่มเนี้ย ท่านบอกว่ากามวิตกเนี่ยเกิดขึ้นแก่เราผู้ไม่ประมาทภาคเพียรมีจิตมุ่งมั่นอยู่อย่างนี้ เรานั้นทราบชัดว่ากามวิตก ความตรึกในกามพยาบาทวิตกความตรึกในพยาบาทวิหิงสาวิตกความคิดในการเบียดเบียนเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกนั้นย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างนี่รู้เลยท่านรู้ เนี่ยไอ้กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเบียดเบียนตนเนี่ย ในขณะที่กามวิตกเกิดขึ้นเนี่ยใครเดือดร้อน พยาบาทเกิดขึ้นใครเดือดร้อนวิหิงสาวิตกคิดเบียดเบียนเนี่ยเบียดเบียนตนเบียดเบียนคนอื่นด้วย อ้าวเรื่องกามวิตกเนี่ยถ้าเราอยากจะ ได้อาณาจักรทั้งหมดเหล่านี้ เมื่อเราครอบครองที่ทั้งหมดคนอื่นก็เดือดร้อน ใช่ไหม เนี่ยคนอื่นเขาก็ได้กามน้อยกว่าเราเราก็พยายามใช้ศักยภาพเรามากกว่าคนอื่นคนอื่นก็ต้องได้มากได้น้อยกว่าเราก็เดือดร้อน แล้วเราโกรธเราพยาบาทเราก็มีศักยภาพมากคนอื่นก็เบียดเบียนคนอื่นอีกวิหิงสาคิดเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง ใช่ไหมเบียดเบียนตนเบียดเบียนคนอื่นก็คือเบียดเบียนส่วนรวมเลย ยิ่งมีกามวิตกมากเท่าไหร่พยาบาทวิตกมากเท่าไหร่วิหิงสาวิตกมากเท่าไหร่ก็เบียดเบียนตนไม่พอเบียดเบียนคนอื่นไม่พอเบียดเบียน ทั้งสองฝ่ายเบียดเบียนส่วนรวมให้เดือดร้อนนั่นแหละ ท่านนี่ว่าเนี่ยเป็นตัวขัดขวางปัญญา กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกขัดขวางปัญญา ทำให้ลำบาก ไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ใช่ไหม ขัดขวางปัญญาเบียดเบียนตนไหมเบียดเบียนคนอื่นไหมเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายไหมเบียดเบียนส่วนรวมไหม ขัดขวางปัญญาไหมขัดขวางทำให้ลำบากไหมลำบาก ไม่เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่เป็นไปด้วยเมื่อเราพิจารณาเห็นอย่างนี้ปุ๊บกามวิตกพยาบาท วิตกวิหิงสาวิตกก็ดับศูนย์ไป ดับทันทีเลยเห็นไหมการพิจารณาด้วยปัญญาแบบนี้เดินข้อไหนเดินข้อมรรคเนี่ย มันดับแล้ว เรานั้นย่อมละย่อมบรรเทากามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นบ่อยๆให้หมดสิ้นไป เนี่ยเห็นไหมพอปัญญาเกิดขึ้นความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยละได้แล้ว ทีนี้ ท่านก็บอกว่า ภิกษุก็ดีอุบาสกบาสิกาก็ดีเนี่ยยิ่งตรึกตรองถึงวิตกใดมากๆ เธอก็มีใจน้อมไปในวิตกนั้นๆมาก จริงไหม เอาที่ลองน้อมไปในกามวิตกมากๆวิตกมันก็มีกำลัง เอาไปนั่งจินตนาการเลยเม้งเม้งนั่งจินตนาการเลย เนี่ยลองน้อมไปเรื่องกามเยอะๆที่ น้อมไปในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส บ้านรถหุ้นคิดไปเรื่อยๆนะเศรษฐกิจสังคมการเมืองเราจะทำยังไงเราจะมีทรัพย์ยังไงเราจะคิดดิ ชำนาญไหม กามวิตกจะชำนาญ แล้วก็คิดไม่พอใจคนอื่นด้วยที่ไอ้คนนี้ใช้ไม่ได้เราต้องจัด ไอ้คนนี้ใช้ไม่ได้คนนี้ชั่วไอ้คนนี้ไม่ดีคิดไว้ที่พยาบาทวิตกจะเกิด คนนี้จงวิบัติไปเสียอย่าให้มันได้ผุดได้เกิดมันเป็นไกลๆคนไม่ดีทั้งหลายเลยเนี่ยคิดไปสิ นั้นน้อมวิตกไหนมากคิดถึงวิตกไหนมาก มีน้อมไปในวิตกนั้นๆมากๆก็เป็นผู้ท่านน้อมตรึกไปตรองถึงกามวิตกพยาบาทวิตกหิงสาวิตกเธอ ก็จะละทิ้ง เนกขมวิตก เอาถ้าน้อมไปในกามเนกขมะก็หาย ถ้าน้อมไปในพยาบาท อพยาบาทวิตกก็หายไปน้อมไปในการคิดเบียดเบียนไอ้กรุณาจิตก็หายไปลองน้อมสิ น้อมตรึกวิตกใดมากวิตกนั้นก็มีกำลังไอ้วิตกที่ตรงกันข้ามก็หายไป นี่ท่านคิดออก วิธีการปฏิบัติเห็นไหม นี่วิธีการปฏิบัติ ทีนี้ ท่านบอกว่ายิ่งตรึกตรองถึงกามวิตกพยาบาทวิตกหิงสาวิตกเธอก็จะละทิ้งเนกขัมมะอพยาบาทอวิหิงสาและก็ทำแต่กามวิตก ก็ทำแต่พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกให้มากจิตของเธอก็น้อมไปในกามบ้างน้อมไปในพยาบาทบ้างน้อมไปในวิหิงสาบ้าง ท่านก็บอกในสารทการ เดือนท้ายแห่งฤดูฝน เดือนท้ายแห่งฤดูฝนคือฤดูอะไร จะเข้าฤดูหนาว คนเลี้ยงโคต้องคอยระวังโคในที่มีข้าวกล้าหนาแน่น เขาต้องใช้ไม้ตีต้อนโคไปจากที่นั้นๆคอยกั้นไว้ ที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะเขาเห็นการฆ่าการถูกจองจำการเสียทรัพย์การถูกติเตียนเพราะการกินข้าวกล้าเป็นเหตุฉันใด คือคนเลี้ยงโคเนี่ยถ้ารักษาโคไม่ดีต้อนโคไว้ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวโคไปกินข้าวกล้าชาวบ้านเขา บางทีถูกฆ่าเลยโคนั้นถูกเขาฆ่าทิ้งเลย บางทีถูกจองจำเลยนะเขาจับลงโทษเลยนะ ว่างั้นถูกตีถูกเฆี่ยนถูกตำหนิถูกด่าด้วยว่างั้นน่ะนั่นคือโทษต้องการดูแลโคไม่ดี เราก็ฉันนั้น เห็นโทษความเลวทรามความเศร้าหมองของอกุศลวิตก เห็นโทษเห็นความเศร้าหมองเห็นความเลวทรามของกามวิตก เห็นโทษเห็นความเศร้าหมองความเลวทรามของกามพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกใช่ไหม และเห็นอานิสงส์ในการออกจากกาม เห็นอานิสงส์ของการเดินเนคขมวิตกเห็นอานิสงส์ของการเดินเมตตาเห็นอานิสงส์ของการเดินกรุณา ว่าเป็นฝ่ายที่ผ่องแผ้วของกุศล นี่เป็นงี้ ทีนี้ ตรงนี้ก็คือว่า พอท่านเห็นอย่างนี้ กามวิตกย่อมเกิดขึ้นแก่เราผู้ไม่ประมาทนะ ภาคเพียรมีจิตมุ่งมั่นอย่างนี้เรานั้นทราบชัดว่าเนคขมวิตก อพยาบาทวิตกอวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นแล้วแก่เราแต่เนคขมวิตกอพยาบาทอวิหิงสานั้นย่อมเป็นไปเพื่อไม่เบียดเบียนตนเองบ้าง เป็นไปเพื่อไม่เบียดเบียนคนอื่นบ้างไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายทั้งส่วนรวม พัฒนาปัญญา ไหนถ้าคิดเรื่องกุศลเนี่ยคิดการให้การสละการแบ่งปันคิดเรื่องเมตตาคิดเรื่องกรุณาเนี่ยพัฒนาปัญญา ไม่ทำให้ลำบากเป็นไปเพื่อพระนิพพาน โอ้เราคิดอย่างนี้ปุ๊บเราก็ยิ่งตรึกตรองถึงเนคขมวิตก ยิ่งเจริญเลยนะเจริญเนคขมวิตกเจริญอพยาบาทวิตกเจริญ อวิหิงสาก็คือเจริญเมตตาเจริญกรุณาเนี่ยอยู่ตลอดทั้งคืนตลอดทั้งวันทั้งกลางคืนและกลางวันหูเจริญใหญ่เลย <laughs> ปุ๊บเจริญใหญ่ปุ๊บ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 เจริญไปเลยทีเนี้ย เราไม่เห็นภัยที่เกิดจากการตรึกการตรองนั่นเลย ไม่เห็นโทษเลย ว่างั้นเถอะ มีโทษไหม คิดที่ในการกุศลนี่มีโทษหรือไม่มี ในเรื่องมโนกรรมล้วนๆไหมเนี่ย จะยืนจะเดินจะนั่งคิดอย่างเงี้ยนะ แต่เมื่อเราตรึกตรองนานเกินไปร่างกายเหน็ดเหนื่อยไหม เหนื่อยเพราะไม่ได้พักไงโอ้มันพอพอได้ เข้าสมาธิระดับนี้ดีๆแล้วยิ่งคิดมากๆโอ้ความสุขเกิดนะไม่หลับไม่นอนก็มีนะแต่ร่างกายเพลียได้ไหม เขาเรียกว่า สุดโต่งไปทางด้านความคิดมากเกินไป ทั้งๆที่เป็นกุศลนี่แหละ กายก็ล้า กายก็ล้าเหน็ดเหนื่อย ร่างกายเหน็ดเหนื่อยจิตเริ่มฟุ้ง นี่เนี่ยวิธีเจริญนะท่านสอนวิธีจะบรรลุนะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่อย่างพวกเราเนี่ยไม่ถึงหรอกโดยมากเราทำกันไม่ถึง แล้วนอนก่อนทุกรายทุกทีใช่ไหม จิตก็ฟุ้งเมื่อจิตฟุ้งซ่านจิตก็ห่างจากสมาธิ เรานั้นตั้งจิตไว้ในภายใน พอรู้อย่างนั้นปุ๊บท่านก็ตั้งจิตไว้ภายในทำให้สงบ ทำให้เกิดสมาธิประคองไว้ด้วยดี ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเราปรารถนาไว้ว่าจิตของเราอย่าฟุ้งซ่านอีกเลย ภิกษุยิ่งตึกตรองถึงวิตกใดมากๆเธอก็มีใจน้อมไปในวิตกนั้นถ้าภิกษุตึกตรองในเนคขมวิตกอพยาบาทวิตกอวิหิงสาวิตกเธอก็จะละกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกได้ กระทำเนคขมมวิตกอพยาบาทวิตกอวิหิงสาวิตกให้มากจิตของเธอนั้นก็จะน้อมไปเพื่อเนคขมมะเพื่ออพยาบาทเพื่อวิหิงสาอวิหิงสา ในเดือนท้ายของฤดูร้อนเมื่อข้าวกล้าฤดูถูกนำไปสู่บ้านใกล้เคียงแล้วคนเลี้ยงโคต้องคอยระวังโคไว้ เมื่อเขาเข้าสู่โคนต้นไม้หรือที่แจ้งจะต้องระวังอยู่เสมอนั้นว่าฝูงโคฉันใดเราก็ฉันนั้นต้องทำสติอยู่เสมอว่าเรานี้เหล่านี้เป็นธรรมะนี่เป็นกุศลวิตก นี่ท่านเดิน ก็หมายความว่า เวลา ถึงฤดูร้อนท่านอุปมาว่า เมื่อข้าวกล้าทั้งหมดถูกนำไปสู่หมู่บ้านใกล้เรือนเคียงแล้ว คนเลี้ยงโคก็ต้องคอยระวังโคไว้ เมื่อเขาไปสู่โคนต้นไม้ หรือที่แจ้งก็ต้องระวังอยู่เสมอว่านั่นฝูงโคฉันใด เราก็ฉันนั้น คือ คือในขณะที่ ในขณะที่ คนเลี้ยงโคเนี่ย พอมันเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยข้าวกล้าเขาเก็บหมดหรือยัง เก็บหมดแล้วแต่เนี่ยเขาก็ต้อนโคเข้าไป สู่ที่แจ้ง สู่ที่แจ้ง แล้วก็สู่ที่ร่มไม้ แม้ในขณะนั้นเขาก็ต้องระวังมีสติกำกับคอยดูโคอยู่เหมือนกันถึงแม้ไม่มีข้าวกล้า ในขณะที่เราเจริญเนคขมมะวิตก เจริญเมตตาเจริญกรุณาอยู่เนี่ย ในขณะนั้นอกุศลวิตกมันหายไปแล้ว เหมือนข้าวกล้าเขาเก็บไปหมดแล้ว ไม่ต้องระวังมากก็ได้แต่จริงๆเขาก็ยังต้องคอยดู กุศลวิตกอยู่มีสติกำกับอยู่กับตัวอยู่คอยระมัดระวังอยู่เหมือนกัน ถึงแม้มันจะอยู่ที่โล่งแจ้ง จิตใจเขาโปร่งโล่งเบาแล้ว เขาไม่ต้องมีวิกามอกุศลวิตกมากุ้มลุมแล้วใช่ไหมแต่ก็คอยระมัดระวังอยู่แม้ชั้นใด พระองค์ก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันก่อนที่จะตรัสรู้ <laughs> นี่แปลว่าเดินกุศลมาจนแข็งแรงแล้วว่างั้นเถอะจนเลยมรสุมชีวิต โดยไม่วิกฤตเหมือนเก่า เก่าๆเนี่ยมันโหมันใกล้ชิดกันมากใช่ไหมล่ะกว่าจะฝึกจากอกุศลมาเดินอกุศลได้คล่องเนี่ยง่ายไม่ง่าย ทีนี้เราปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน สติก็มั่นคงไม่ฟั่นเฟือนกายสงบระงับไม่กระสับกระส่ายจิตเป็นสมาธิแน่วแน่นั้น เราสงัดจากกามสงัดจากกุศลธรรมแล้วเข้าถึงปฐมฌานอยู่ประกอบด้วยวิตกวิจารปิติสูงเกิดนี่เดินเข้าสมาบัติได้เลย เนี่ยเข้าปฐมฌานได้แล้ว เห็นไหมพอกระจัดพวกกลุ่มเอากุศลวิตกออกมานี่เดินจิตเป็นสมาธิได้สบายไหมเพราะเหมือนอยู่ในที่โล่งแจ้งแล้ว สบายแล้วเข้าปฐมฌานก็ได้ฌานที่หนึ่งก็ได้เอาฝึกพัฒนาต่อไปไม่ยากแล้วแต่นี้เพราะไม่มีกิเลสมามากุ้มลุมมารบกวนแล้วเข้าทุติยฌานก็ได้ เข้าตติยฌานก็ได้เข้าจตุตถฌานสงบระงับ ก็ได้เนี่ย ทีนี้ เมื่อได้แล้วเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดพอง ไม่มีกิเลสปราศจากความสมองอ่อนโยนเหมาะแก่การใช้งานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้ว ท่านก็น้อมจิตเดินวิปัสสนาญาณเลยดิ ระลึกระลึกถึงกระแสขันธ์ ในอดีตปึ๊บปึ๊บปึ๊บจิตมันจิตมันจิตมีพลังแล้วพอมีฌานเป็นฐานแล้ว ไม่หยุดอยู่ไม่ติดอยู่กับสุขในนั้นเดินต่อเลยทีเนี้ยเดินปุ๊บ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  ระลึกถึงกระแสชีวิตที่ผ่านมาโดยกำหนดเป็นรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ได้กำหนดโดยสัตว์บุคคลก็ได้กำหนดโดยเห็นเป็นรูปนามก็ได้ไม่หลงในสมมุติบัญญัติแล้ว แล้วก็เข้าใจปรมัตถธรรมตามความเป็นจริงระลึกหนึ่งชาติสองชาติโอ้โหไล่ยาวเลยตามกำลังของสมาธิแต่ละบุคคล <laughs> เห็นหรือยังนี่เขาเรียกปุเพนิวาสานุสติญาณญาณที่เป็นปัญญาที่เป็นไปกับสติตามระลึกถึงกระแสขันธ์ในชาติหนหนหลังได้ โอ้โหระลึก นี่ได้วิปัสสนาญาณที่หนึ่ง นะเข้าพัฒนาต่อ เมื่อจิตเป็นสมาธิผุดผ่องไม่มีกิเลสปราศจากความเศร้าหมองอ่อนโยนบอกแก่การใช้งานไม่หวั่นไหวเรานั้นก็น้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติปฏิสนธินี่ นี่ปฏิจจสมุปบาทเห็นเลยทีเนี้ย เห็นสัตว์ทั้งหลายกำลังปฏิสนธิจุติปฏิสนธิแม้เห็นตนเองด้วยนะเกิดตายเนี่ยเห็นว่าทำกรรมอะไร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นทุจริตไม่ติเตียนพระริยเจ้าเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกยังไงกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระริยะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เห็นเลยเห็นหมู่สัตว์กำลังเวียนว่ายตายเกิดโอ้โหเห็นชัดเลย แล้วนะเขาก็เนี่ยเดินวิปัสสนาญาณที่สองได้ ประการสุดท้ายก็เดินอาสวัคยญาณเดินตั้งแต่อุทิเดินเนี่ยสัมมัสนญาณอุทยพยญาณอาทีนวญาณไล่ปัญญาญาณเข้าไปจนถอนกิเลสได้บรรลุอริยมรรคอริยผลเป็นพระพุทธเจ้านี่ท่านท่านพูดถึงการบรรลุธรรม เนี่ยก็เดินมาในเรื่องของวิตกพอยังมองเห็นไหมนี่แบบพูดแบบคร่าวๆ พอเป็นเส้นทาง มันเป็นเส้นทางการตรัสรู้ธรรม ในทเวทาวิตักกสูตรก็แยกเป็นสองส่วนอย่างนี้แหละ <laughs> <laughs> ดูเหมือนง่าย <laughs> อ้าว สี่โมงยังสี่โมง สี่โมงพักกันหน่อยดีไหม มีอยากถามอะไรไหม พอเข้าใจยังตอนนี้ เออเนี่ย เห็นไหมว่าเป็นช่องทางว่าเราจะละทำไมเรามีช่องทางเราต้องการทำไปเพื่อพระนิพพานเพื่อการละกิเลสและกองทุกข์ เราไปอ่านพระสูตรเราจะไม่ค่อยเข้าใจเรา อย่างนี้เป็นต้นนะ